มันท่องไว้นะ พระคาถาทวงหนี้บทนี้ เพียงจุดธูป3 ดอกหน้าหิ้งพระ แม้ไม่เอ่ยปากทวง ลูกหนี้เขาจะนำเงินมาคืนทันที ลองมาติดตามรับชมเรื่องเล่าจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำกันเลยนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ เรื่องเล่าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ครั้งหนึ่งท่านเคยเล่าถึงเรื่องของการเกิดและการตาย เรื่องของบาปบุญ และจิตสุดท้ายก่อนตายไปนั้นมีมากมาย ดังเช่นการตายจากคนแล้วไปเกิดเป็นวัว จากหนังสือตายแล้วไม่สูญ โดยมีผู้ถามมาว่า เรื่องตายจากคนแล้วไปเกิดเป็นผีนั้นไม่สงสัย แต่อยากทราบว่า คนที่ตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์รับใช้มีบ้างไหม หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังว่า ก็พอดีอาตมาไปพบเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของอดีตอันใกล้ปัจจุบัน เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อวันที่ 12 มกราคม ปีพ.ศ. 2465 พระภิกษุศรีแห่งวัดแก้วแจ่มฟ้า ได้เล่าเรื่องนี้ให้พันโทพระพินิจศาลาฟัง อาตมาทราบมาจากพระพินิจศาลาอีกทอดหนึ่ง เรื่องก็มีอยู่ว่า มีชายจีนคนหนึ่ง ชื่อเก๋า มีภรรยาเป็นคนไทยชื่อทองคำ ตั้งร้านค้าอยู่ในตลาดน้อย จังหวัดพระนคร สมัยที่คุณพระเล่าเรื่องนี้ เขายังนิยมเรียกว่า เมืองบางกอกกรุงเทพ หรือพระนครนั้น เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นภายหลัง และนับถอยหลังจากปีพ.ศ. 2465 ไป 37 ปี สมัยนั้นแกค้ายาฟิน ได้ถูกไฟไหม้ร้านค้า ในขณะที่เกิดเพลิงไหม้ร้านค้านั้น เป็นเวลาดึกสงัด แกรู้สึกตัวก็ต่อเมื่อไฟลุกลามมามากแล้ว แกเก็บสมบัติส่วนอื่นไม่ทันเลย คว้าเอาบัญชีค้าขายออกมาได้อย่างเดียว โดยคิดว่าเอาอะไรไม่ได้ก็ช่าง ได้บัญชีไว้คงไม่อดตาย เพราะยังมีลูกหนี้ที่มาซื้อยาฟิน ที่ยังไม่ได้ชำระเงินอีกหลายราย ต่อมาแกก็เลิกขายยาฟิน หันมาค้าขายชันและน้ำมันยาง จึงไปซื้อวัวมาตัวหนึ่งสำหรับบดชันยา แกบดชันขาย แกก็ค่อยๆร่ำรวยขึ้นมาตามลำดับ จนปลูกตึกเป็นที่อยู่และร้านค้า ตอนนั้นแกรวยมาก ก็คิดถึงความดีของเจ้าวัวคู่ยาก หลังจากไฟไหม้ร้านค้าฝิ่นแล้ว แกก็เกือบสิ้นทรัพย์ ต่อมาก็ค้าขายเล็กๆน้อยๆพอมีทุน ก็ได้ซื้อวัวตัวนี้มาบดชัน เป็นเหตุให้มีฐานะมั่นคง จนมีตึกมีร้านอยู่ จึงไม่อยากจะรบกวนเจ้าวัวเพื่อนยากให้ลำบากอีกต่อไป หากจะขายให้ชาวบ้านเอาไปใช้งานแต่ก็กลัวว่าวัวนั้นจะต้องไปทำงานที่หนักอีกจะขายให้แขกก็เกรงว่าแขกจะฆ่าจะเอาไปไว้ที่ร้านค้าก็ไม่มีที่เหมาะสมตรึงไปตรองมาก็คิดได้ว่าที่วัดทองนพคุณฝั่งธนบุรีสมัยนั้นเป็นวัดอยู่ในสวนมีบริเวณกว้างมากสนามหญ้าก็ใหญ่โต แกก็มองเห็นประโยชน์สองทางคือหนึ่งถ้าแกเอาวัวตัวนี้ไปถวายพระ พระท่านไม่มีงานใช้เจ้าวัวก็จะอยู่เป็นสุขสมกับความตั้งใจของแก ที่ปรารถนาจะให้มันพักผ่อนไม่ต้องทำงานอีกต่อไปและประโยชน์ข้อที่สองพระท่านจะได้อาศัยวัวเก็บหญ้าในลานวัดเพื่อกินเป็นอาหารเป็นการช่วยพระปราบหญ้าไปในตัวด้วยเมื่อแกหารือกับคุณนายทองคำศรีภรรยาของท่านไปแล้วเป็นที่ตกลงกันแล้วว่าแกจะนำเจ้าวัวของแกข้ามไปฝั่งพระนครฝั่งธนสมัยนั้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยายังไม่มีต้องอาศัยเรือจ้างข้ามฟากตอนที่แกเอาวัวข้ามแม่น้ำแกให้เจ้าวัวตัวนั้นว่ายน้ำตัวแกเองก็นั่งบนเรือถึงแม้วัวจะเหนื่อยหน่อยแกก็คิดว่าเป็นการเหนื่อยครั้งสุดท้ายเมื่อข้ามฟากไปฝั่งธนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแกก็จูงเจ้าวัวเพื่อนยากไปฝากกับเจ้าอาวาสเมื่อท่านเจ้าอาวาสรับฝากแกก็กลับบ้านมานอนสบายใจ ที่ได้สงเคราะห์วัวที่แกรักได้สมเจตนาพอเช้าวันรุ่งขึ้นแกก็ต้องแปลกใจ ที่เห็นเจ้าวัวตัวนั้นมายืนอยู่หน้าประตูตึกสมัยนั้นวัวหรือม้าหรือควายเดินในท้องถนนหลวงไม่ใช่ของแปลกเพราะสัตว์พวกนี้มีมากในถนนหลวงรถหาได้ยากเต็มทนวันหนึ่งจะมีรถยนต์ผ่านเข้ามาไม่เกิน4 เที่ยวเป็นอย่างมากรถที่ใช้เป็นพาหนะส่วนใหญ่ก็เป็นรถม้าและเมื่อแกกินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วแกก็ได้นำวัวตัวนี้กลับไปให้พระวัดทองนพคุณใหม่ซึ่งในคืนนั้นเองแกได้นอนหลับฝันว่าเจ้าวัวตัวนั้นมันมาหาบอกชื่อตัวเองว่าชื่อโลกเมื่อสมัยที่แกขายยาฝิ่นนั้นนายลกหรือวัวตัวนั้นเคยซื้อยาฝิ่นเป็นสินเชื่อไว้ยังไม่ชำระให้หมดเห็นว่าเลิกขายยาฝิ่นก็เลยไม่ยอมจ่ายเงินให้เจ้าวัวตัวนั้นที่มาเข้าฝันก็พูดต่อไปว่าเมื่อฉันเป็นหนี้นายและยังไม่ได้ชำระหนี้จึงได้มาเกิดเป็นวัวเพื่อให้นายใช้งานเป็นการชำระด้วยแรงงานขอนายจงไปเอาฉันกลับมาใช้งานจนกว่าฉันจะตายไปตามสภาพฉันจึงจะได้ผลนี้ถ้านายไม่เอาฉันไปใช้ชาติต่อไปฉันก็จะต้องมาเกิดเป็นวัวให้นายใช้งานต่อไป โอกาสที่จะหมดโทษก็ไม่มีถ้านายสงสารฉันขอให้นายไปรับฉันมาใช้งานตามเดิมเถิดพอรุ่งเช้าเฒ่าแก่แกก็สำรวจตรวจดูบัญชีลูกหนี้พบชื่อลกจริงๆมีหนี้ตามบัญชีอยู่36 บาทเมื่อหลักฐานมีตรงตามที่ฝันแกก็ไปนำเจ้าวัวแสนซื่อของแกมาไว้ที่บ้านใช้งานแต่เพียงวันละนิดหน่อยพอว่าเป็นธรรมเนียมจนกว่าว่ามันจะตายไป เรื่องนี้คุณพระพินิจบอกว่าเจ้าพวกวัวควายช้างหมาที่ถูกใช้งานหนักๆโดยไม่มีค่าจ้างแรงงานแต่ผลที่ได้รับตอบแทนความเหนื่อยยากก็คือหญ้าสดบางหญ้าแห้งบางเห็นจะเป็นเพราะสมัยเป็นมนุษย์คงจะคดโกงเงินคือเป็นหนี้สินแล้วไม่ยอมชำระหนี้สินแบบนายลกนี้เป็นแน่บางทีเจ้าของเงินเขาไม่ว่าแต่กฎของกรรมว่าเสียเองทั้งที่เจ้าของเงินไม่รู้เนื้อรู้ตัว เรื่องการถูกลงโทษส่วนวัวควายที่ถูกเขาใช้งานแล้วเมื่อเขาหมดความต้องการก็ถูกเจ้าของจับไปฆ่าเป็นอาหารก็คงจะเนื่องมาจากชาติก่อนเคยฆ่าสัตว์ประเภทนั้นตายจึงต้องไปเกิดเป็นสัตว์ประเภทนั้นและต้องถูกฆ่าตายจนกว่าจะครบจำนวนตามที่เขาฆ่ามาแล้วก็เป็นอันว่าคนที่คิดจะหลบหนี้ด้วยการฆ่าตัวตายเพื่อเจ้าหนี้จะได้ตามทวงไม่พบถ้าเรื่องนี้มีผลตามที่ท่านพระพินิจเล่าให้ฟังแล้วก็หนักใจแทนท่านที่หลบหนี้เพราะถ้ารับใช้สมัยเป็นคนเพื่อการชำระหนี้ด้วยแรงงานยังมีโอกาสกินข้าวกินขนมได้อย่างเจ้าหนี้เหนื่อยก็ขอร้องผัดผ่อนได้ร้อนก็บอกได้แต่ตอนที่เกิดเป็นวัวเป็นควายนั้นแสนจะระทมหิวข้าวกระหายน้ำเหนื่อยหมดทางที่จะรายงานเพราะพูดไปก็ไม่มีใครรู้เรื่องมันเป็นกรรมที่แสนทรมานมากเลยนะ หลายๆคนคงเพลียใจกับคนประเภทนี้ตอนมายืมพูดจาดิบดีบอกว่าไว้ใจได้เงินเดือนออกจะรีบคืนแต่พอได้เงินไปแล้วถึงเวลาคืนกลับเงียบหายพอเราไปทวงก็พูดจาถากถางเอาเราไปประจานเรียกว่ากว่าจะได้เงินคืนแทบจะต้องไปกราบเท้าเลยสำหรับท่านใดที่มีเพื่อนยืมเงินไปแล้วเงียบหายคนนิสัยแบบนี้ต้องเจอพระคาถาทวงหนี้ตามหาของหายได้ชัวร์แน่นอนลองทำตามวิธีนี้ดูนะไหนๆก็ทวงมาหลายวิธีแล้วยังไม่ได้ผลซึ่งพระคาถาทวงหนี้นี้หลายคนที่เคยให้เพื่อนหรือคนรู้จักยืมเงินก็คงรู้ว่าการทวงหนี้เป็นการทวงที่ยากที่สุดบางทีถึงขั้นต้องทะเลาะกันเลยนะและของหายก็เหมือนกันหายังไงก็หาไม่เจอบางทีเราอาจจะลืมที่เก็บให้ท่านทำการจุดธูป3 ดอกหน้าหิ้งพระแล้วตั้งนะโม3 จบภาวนาพระคาถาทวงหนี้ไปพร้อมๆกันดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาปินุหานุกาสันตา มุขันจาปาริสุสติโอระมามะนาปาเรมะปูระเตวะมะโหทาทีตีโดยให้ท่านภาวนา3จบ5จบ7จบหรือ9จบก็ได้นะครับเพียงเท่านี้เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ